ครับวันนี้สำนักงานปศุสัตว์อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้ ทางเจ้าหน้าที่ได้ออกมาที่ตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผู้เลี้ยงโค
โคเนื้อสร้างชาติ
เนื้อสร้างชาตินะครับ กลุ่มที่หนึ่งนี้จะเป็น ของบ้านด่านแต้ตำบลดอนจานอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ส่วนนี้ต่อไปก็จะขอแนะนำให้พบกับท่านประธานกลุ่มนะครับก็ยังไงก็ประธานแนะนำตัวเองสักนิดหนึ่งครับ
ครับสวัสดีครับผมนายธนกิจเกณฑ์พลเป็นประธานกลุ่มโคเนื้อสร้างชาติด่านแต้เข้มแข็งกลุ่มที่หนึ่ง ได้ มีการ โครงการเกิดขึ้นจาก ที่เรายื่นโครงการออกไปได้มาส่งเสริมทาง กลุ่มเรา ตอนนี้ คือ ทางเราได้ เครื่องทีมาจากทางปศุสัตว์แล้วก็ได้มาผสม ลดต้นทุนในการ ที่เราจะไปซื้ออาหารกระสอบเราก็ได้มีส่วนผสม ต่างๆที่ นักวิจัย ทาง นักวิจัยเขาให้สูตรมา เราก็ผสม ทุกวัน แล้วก็ เราใช้ผสมวันอาหารมัน ใช้วันละตันครับผม แล้วก็ จะให้อาหารเช้า แล้วก็ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็น สองเวลา ก็อยู่ได้ครับตก ก็ลดต้นทุนได้หลายตังค์อยู่ เพราะแต่เราต้องใช้เครื่องทีมาผสมการลดต้นทุน ครับ
แล้ววัตถุดิบนี่สามารถหาได้ในท้องถิ่นเราไหมครับ
วัตถุดิบคือเรา มีสูตร จากนักวิจัยหัวหน้าสุบินนะครับหัวหน้าสุบินมาให้มาค้นสูตรให้เรา เราก็มีอะไรเราก็ผสมลง ที่แบบมันมียอดอ้อยมีอะไรเงี้ยครับเราก็เอาผสมใส่
ตามฤดูกาล
ตามฤดูกาลถ้ามีวัตถุดิบไหนที่เราหาได้เราก็เอามาเข้าเครื่องทีมาผสมเป็นเสริมไป
อ๋อครับผม ครับผม
แต่สูตรหลักๆมันมีอยู่แล้วครับสูตรห
ครับผม
ลักๆที่เขาวิจัยแต่ว่าหัวหน้าเขาบอกก็คือ ได้หมดเอาลงไปในเครื่องมันก็จะเป็น
ครับ
เพิ่มปริมาณให้เรา ให้วัวมัน มีอาหารกินเยอะขึ้นไปประมาณนั้นครับ
ครับผม แต่ว่าตามสูตรนี่ก็โภชนะทางอาหารก็จะครบถ้วนครบถ้วนไม่ได้แตกต่างจากอาหารข้น
ครับ
ที่เราซื้อสำเร็จมาใช่ไหมครับ
ไม่ แตกต่างครับเราก็จะ3 เดือน ทาง เราก็จะปรับสูงขึ้นอีกเป็นโปรตีนเพิ่มไปอีกเราก็เพิ่มของขึ้นมา
ครับ
เพิ่มพวกที่ใช้พลังงานครับ
ครับ
พวกกากปาล์มพวก กากมันอะไรเงี้ยมันล้างอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
เราก็เพิ่มขึ้นมา
ครับผม
แต่ถ้าเราอยากได้โปรตีนเยอะเราก็เพิ่มส่วนที่มันเป็นโปรตีนขึ้นมาครับ
ครับผม แสดงว่าหลังจากการผสมอาหารใช้เองโดยเครื่อง TMR นี่มันลดต้นทุนในด้านของอาหารข้นได้เยอะเยอะเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ช่วยได้เยอะใช่ไหม
ช่วยได้เยอะครับ
แล้วก็น้ำหนักสัตว์ที่เพิ่มขึ้นอัตราการเจริญเติบโตก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายใช่ไหมครับ
ไม่แตกต่างครับผม น้ำหนักก็ได้แล้วก็เราก็มีกิโลชั่ง
ครับผม ครับผม
2 เดือน3 เดือนเราก็วัดดูครับมันก็ขึ้นอยู่ครับ
ครับผม ครับ
ขึ้นตัวบางตัวถ้ากินจุกินเก่งมันก็ขึ้นโลกว่าบางตัวมันก็แป
ครับ
ดไม่ถึงโลอะไรเงี้ยครับ มันก็ปกติเหมือนกับอาหารกระสอบครับผม
มันก็ความน่ากินก็ไม่ได้ต่างสัต
อืมใช่ใช่ครับ
ว์เขาก็กินได้ดีใช่ไหมครับครับผม
ใช่ครับใช่ ถ้ามีอะไรอ่ะต้นกล้วยที่ชาวบ้านเขาไม่ใช้เราก็ เราก็ไปบอกเราก็ไปเอา
ครับผม
ต้นปอกต้นกล้วยอะไรครับมาผสมกัน
ครับ
เพราะว่ามันก็เป็นคุณค่าของ ทางอาหารอยู่แล้วให้มันอิ่มประมาณนี้ครับ
ครับก็คือในส่วนนี้ในวันนี้ก็เบื้องต้นก็จะเป็นการแนะนำในเรื่องของการ ผสมอาหารใช้เองนะครับเพื่อลดต้นทุนในแง่ของ อาหารข้นนะครับเสร็จแล้วทีนี้ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนี้ ปัจจุบันนะครับจดทะเบียนเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับแล้วก็ในส่วนต่างๆเหล่านี้กำลังจะมีการต่อยอดในด้านต่างๆต่อไปไม่ว่าจะเป็นผสมอาหารใช้เองหรือเราอาจจะมีการ ทำมีการของเรียกว่าธนาคารขยะ
อ่า
ธนาคารปุ๋ยก็จะใช้ปุ๋ยคอกต่างๆเพื่อ
ใช่ครับ
นำมาจำหน่ายให้กับพวกกลุ่มเกษตรกรอาจจะเป็นไร่อ้อยไร่มันสำปะหลังหรือว่าสวนทุเรียนที่มีในพื้นที่นะครับในคราวต่อไปคงจะมีองค์ความรู้ต่างๆที่จะนำเสนอโดยกลุ่มอีกครั้งหนึ่งครับและวันนี้ก็ขอเบื้องต้นด้วยการ ผสมอาหารเองครับผม